พี่คมสันน้ำค่ะ ไหวไหมคะเนี่ย
ไหวดิโหสบายอยู่แล้วเนี่ยนี่ไม่ได้เหนื่อยนะแค่เอาลิ้นออกมาหายใจ
นี่พี่คมสันเขาวิ่งเยอะจริงๆนะครับน้องเบลฮะขนาดพี่เนี่ยซ้อมทุกวันยังวิ่งสู้ไม่ได้เลย
คนเราอยู่ที่ดีมันก็สุขภาพดีอย่างนี้แหละเห็นไหม Happy Condo ของเรานะอยากว่ายน้ำก็มีสระว่ายน้ำให้ว่ายใช่ไหมอยากเตะบอลก็มีสนามฟุตบอลให้เตะอยากเข้าฟิตเนสนะก็มีฟิตเนสให้เข้าโอ้โหคนเราอยู่ที่ดีๆนะสุขภาพสบายแบบนี้เลยดูนี่แข็งแรง
โอ้โหฟังจากเสียงนี่หายเหนื่อยแล้วใช่ไหมพี่ อย่างนั้นไปต่อเลยฮะผมฟิตมาเลยมาเลย
Happy Condo Happy Surprise ส่งความสุขให้กับลูกบ้านที่อาศัยอยู่ภายในโครงการ Happy Condo ทุกเดือนค่ะ
กิจกรรมพิเศษนี้เริ่มตั้งแต่ 1 มีนาคม 2553 ถึง 27 กุมภาพันธ์ 2554 รวม 12 ครั้ง จับรางวัลใหญ่ 5 มีนาคม 2554 รถยนต์ปอร์เช่ มินิคูเปอร์ และสร้อยคอทองคำรวมมูลค่าของรางวัลทั้ง 12 ครั้งกว่า 16 ล้านบาทค่ะ สนับสนุนโดย Happy Condo by Infinite.